สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เสาร์วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือ หนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ มาชมบรรยากาศนั้นกันนะครับแจ้งวันหยุดนะครับไม่มีหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเอาวันนี้นะครับ ครับ บรรยากาศซื้อขายคึกคักนะครับ ควายหลายนะครับควายเนื้อเขาสนามเต็มนะครับควายเลี้ยงบ่ค่อยมีนะครับไปเบิ่งกันนะครับ
ค่าน้ำมันมา มันไม่ได้อะไรหรอก
อืม เอาในห่างได้กันแล้ว แม่ลูก
เท่าไหร่ มึงยินแล้วหาพันตึกมาหอดพุ่น เก้าพันห้า
เท่าไรแก
เก้าพัน
สองหมื่นหกพันร้อยหนึ่ง
ขึ้นว่ากาลูกกาขึ้นว่า
หกพันร้อยหนึ่ง
มันผู้รถขึ้นรถอยู่
อืม แม่ลูกได้กันหลายเลยเนาะ
แม่แม่จะไปเอาควายมาเขา
เอานำ เวียดกำลังต่ออยู่
เขียนว่าอะไรเขียน
ผมนี่หลักลูกพี่
เฉพาะไทยอ่ะ
มึงนี่ไข่กับมึงมึงไข่มึงเดี๋ยว
มีควายขึ้นไหม
ไม่ครับ เขา กันเบาดีนะมันทำมาไข่ตัวนี้ บอกที่ไข่เป็นบ้ากูดีคนนี้
ครับ แม่ลูกเศร้าหก สองหมื่นหกพัน ครับ แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ สองหมื่นหกแม่สูงร้อย สามสิบห้าบวกร้อยสี่สิบนะครับ ในห่างอุทัยนะครับ ในห่างอุทัยไปนะ
เบอร์แปดครับเบอร์แปด เบอร์แปด ช่วยจ่อยก่อนเบอร์นี่ เบอร์แปดครับไอ้ช่าง
ไปแล้วนะครับ
ช่วยจ่อยก่อน เจ้าใหญ่ข่อยรอดที่ติดลูกเบี้ยข่อยขาจิ้น
ในห่างเพชรบุรีในห่าง ในห่างภาคใต้ก็ซื้อนะครับควายนะครับ ในห่างเหนือในห่างเวียดนามนะครับ ซื้อเป็นควายเหนือ อ่ะนะครับมื้อนี้ซื้อหลายอยู่นะครับ นะครับน่าจะประมาณห้าร้อยได้อยู่นะครับนะครับประมาณการตัวเลขน่าจะประมาณห้าร้อยตัวได้อยู่นะครับ ตัวเลขคร่าวๆนะครับ ตัวเลขคร่าวๆนะครับมื้อนี้นะครับควายเหนือนะครับ แต่ว่ามื้อนี้อ่อนนะครับ ราคาควายเนื้ออ่อนแห้งนะครับมื้อนี้นะครับ ใหญ่ๆนะ ได้ขายหลักใดเนาะ ส่วนมากนะครับ ราคาหลักหมื่น บักใหญ่ๆมัน มีเจ้าของ
หลายดอกต่อรถเจ้าต่อเก่งเป็น เท่าลำอ่ะ
ห่างกำลังต่ออยู่นะครับ หมื่นหกในห้อยเปิดมาหมื่นหกครับ ได้แล้ว นะครับห่างพะเยาครับ ห่างเหนือครับ ได้แล้วนะครับ ยังวันใดกัน
มาไหม
ห่างเบียดมันต่ออยู่นะครับ ใหญ่นะครับ
ไม่ได้ครับเอาหกพันนะครับ ไม่ ครับหกพันครับ หกพันผมก็ไม่ขาย
ห่างเบียดกำลังต่ออยู่นะครับสูงร้อยสี่สิบ ร้อยสามหาบวกนะครับ
ครับผมว่า
กำลัง ต่อราคากันอยู่นะครับ
บ่แล้วได้ยังกำลังนี่กันมันไป มันไปยก
กำลังพิจารณากันอยู่ครับ กำลังต่ออยู่นะครับ
เล่นด้วยสักไม่อุบลระวังเล่าคนอุบล อุบลจะไหนคนละเอียด
สนามนี่ จักเลยว่าสนามมันยังไง
ครับ
แมน
ไปแม่ใหญ่ๆงามๆ ต่อราคา
เอาเอาสิ
ซีดซีด
ฮะ
แต่ว่าได้
สิเอา ผมเนี่ย สามารถสั่ง รับไว้
สูง ร้อยสามเจ็ด
หมอนก็จูไว้ก็โดยสองตื้อเลยบางเนาะ
ร้อยสามเจ็ด
ต้องบดตัวต่อ ต้องบดตัวต่อก็ถือก็หุย ต้องจับมัดต่อ
มันเขาบอกมันก็ได้ดูไป
ครับ หางเวียดมาต่อไฟงามครับ ให้สามหมื่นหกครับ
เขาไม่เอาไม่กดชิว ค่อยอ้วนเนาะ ทองนะ ทองแล้ว
ไฟเขียวสี่กำลังจะขึ้นเขียวหกนะครับ ห่างเวียดต่อให้หมื่นหกนะครับ สูงร้อยเกือบ เกือบร้อยสามสิบอยู่นะครับ
กินไปหันละ
เอาแปดสิบเก้าร้อย แต่ว่าบ่มีน้ำใจมีน้ำใจอยู่
แต่กล้วยจอยๆมันสิไปขายได้บ่กล้วยนั่นน้อง
แต่กล้วยจอยสองพ่วมโมเมนต์
จอยยาเลยนั่นจอยนั่น ขายแม่มันหมื่นสิบสามร้อยลูกมันขายสองพันเอ็ด
นั่นบ่หมื่นสิบสามหรอแม่
ขาย
เอ้ยแม่กล้วยครับ
นั่นก็ยืนอยู่น่ะ
นั่นอะไรจังวะ
เออ
ลูกขายจังบ่
ลูกมันขายอะไรยอดสองพันเอ็ด
สามพันซื้อไปตัวเดียวไป
หมื่นสอง ได้แล้วหมื่นสอง หมื่นสาม
สามสิบสามขายสามสิบสองมันเคยถูกกว่า
หมื่น
ขายแม่หมด
หมื่นหมื่นหนึ่งพันนะ หมื่นเท่าไหร่ สามสองครับสองตัว สองตัวสามหมื่นสอง สามหมื่นสอง ทางอยากซื้อได้ยิ้ม นะ เวียดนามซื้อไฟถือยิ้ม <laughs> ได้ซื้อ <laughs> ซื้อได้ยิ้มนะเวียดนามซื้อได้ได้ยิ้มนะ เวียดนามให้ซาวหก บักผูเนี่ยสูงร้อย สามสิบห้าบวก แบบมีเหนือจังหน่อยอยู่นะครับ เพิ่นเปิดมาเศร้าหกนะ ครับ มื้อนี้ควายเนื้ออ่อนนะครับราคาอ่อนนะครับ ใหญ่ๆกับ นะครับสามน้อยๆนะครับ ส่วนมากแล้วราคาหลอดสามนะครับสองหมื่นกว่าๆนะครับ เวียดนามซื้อนะครับ